รถมือสองเนี่ยค่ะจอดเรียงรายในเต็นท์ที่จังหวัดราชบุรีก็ดูจากแต่ละคันก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะเจ้าของเต็นท์นางสาวธัญรัตน์ทั้งศรีเขาก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะกำลังเผชิญกับปัญหารถขายไม่ออกแล้วก็ต้องปรับตัวหันไปทำอาชีพเสริมเพื่อหารายได้มาเสริมกิจการเต็นท์รถนะคะภาวะตลาดดังกล่าวปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากกระแสรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงซึ่งบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ก็มีข้อเสนอจูงใจลูกค้าทั้งดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีของแจกของแถมมากมาย รถยนต์มือสองเนี่ยกำลังมีปัญหาล้นตลาดเพราะว่ามีรถยนต์ป้ายแดงที่ถูกบริษัทไฟแนนซ์ยึดแล้วก็นำมาขายทอดตลาดเขาบอกว่าแต่ละวันมีเกือบร้อยคันนะคะทำให้ปัจจุบันทางร้านสามารถขายรถได้เฉลี่ยเพียง หนึ่งถึงสอง คันต่อเดือนหรือว่าบางเดือนแทบจะขายไม่ได้เลย